อุ้ยน่ารักมาแล้วด่วนล่มมาแล้ว
มาวะ
มาเนี่ยกูไปถังขยะมึงอยากเข้ามานะใครเข้ามามึงโดน
เฮ้ยใครจับวะใครจับวะใครจับวะ
อย่านะอย่านะที่พื้นที่ของผม โยนถังขยะไปก่อนเลย
เฮ้ย
อย่ามายุ่ง
ใครมันปาใส่วะ
อย่ามายุ่ง
ใครมันปาใส่ว
คนเอาล้อ
โอ้ยกูโดนรถชนแล้วกูยังไม่ได้ต่อยกับใครเลย
ะ ใครมัน ปาใส่วะเฮ้ย
เอาล่ะลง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 
ไอ้ ขอโทษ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 
ไฟเขียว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 
ขอโทษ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 ไอ้พวกขอโทษไอ้พวกขอโทษ
ไปเขียวข้ามได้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 
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยอย่าตาย
ใจเย็นใจเย็น
อย่าตายใจเย็น
ใจเย็นก่อนผมตัวผมอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหหาตัวเองไม่เจอวะ
เฮ้ยอะไร
นี่แหละนี่แหละไอ้แหลมเอาบ่ เอาไปฉายไป ยับ
เอาไปไอ้ม่วง
ผมไม่มองตัวพี่ก้องอ่ะโอ้โห
โอ้ยกูตาย
ไอ้แรมเอาไปไอ้มึงเล่น
เอาไว้
มึงเหลือพวกตาย
ของใหญ่
เอาว่ะเอาว่ะเหลือลูกไข่กับแรมตันมา ยังไง
ไป
ยังไงโยนไฟฉายใส่กันนะฮะอะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห ถังระเบิดเลยเหรอ เอาถังระเบิดโดนตัว
เฮ้ยกูร้อง
เอาลง
โดนรถชนโดนรถชน
ตายได้สมศักดิ์ศรีมากเลยลุงไข่
เฮ้ยเฮ้
ไอ้
ยอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
รู้จักเป้ารู้จักเป้าซามูไรอ่ะรู้จักเป้าวิถีซามูไรมาวิถีซามูไร กูตา
นี่ซามูไรอะไรเล่า
ย กูตาย มาเนี่ย
เดี๋ยวอะไรวะ
มาเนี่ยมาเนี่ยมันมีไอพ่นว่ะมันมีไอพ่นว่ะ
ไอ้ระเบิดกูไม่เอา
มีไอพ่นว่ะ นี่แหละ
ระเบิดกูไม่เอาระเบิด
อะไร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 
เอา
อะไรอะไรอะไร
เอาเอากล้วย ไอ้ไอ้ไอ้
นี่ไง เอาเหรอเอาเหรอ
โอ้ยโอ้ยแข็งกูแข็งกูแข็งโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยทำไมกูหยิบของไม่ได้
เก็บอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยแรงเกินแรงเกิน
มาดิ รอบนี้ลูกมวยเอา
ไอ้ ไอ้มันอู้กันได้ด้วย
โอ้โหคนแรงเลยนี่คนแรงเลย
มวยมาคืน
อะไรวะเนี่ย
โคตรแรงเลยอะไรวะ
ไปเรือมาเรือมา
ไปไหนจะไปไหน
เรือมาเรือมา
เรือมา ไปเรือมา
จะไปไหน
ไปเรือมา ข้ามเรือ
เอา
ข้ามเรือ
ยังไงยังไงมันเอาปลามาปลาใส่กันด้วยเหรอวะ ล่าสุดปลาปลาใส่กันและปลาปลาวันนี้ไหมมันจะสู้อุ้ยมันมีอาวุธลับว่ะไอ้มาร์คมันมีหนังกระติก
มันมีหนังกระติก
ไอ้มาร์คมันมีหนังกระติก หนังกระติก หนังกระติก
เอาได้
ขอก่อนเอาหมด
กูมีโล่กูมีโล่กัปตันอเมริกาไว้เลย
เอากระติกหนังกระติกหมด
โลกกัปตันเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนรูปแบบไปขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยมาร์คทำอะไรกับศพพี่ เฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็ง วันนี้ไหมคนตายเหงาละคนตายเหงาละ เอาแข็ง
แล้วมึงไปนิด
แข็งยังไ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 ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าแล้ว
เออเออ
เดี๋ยว
อยู
หย่อน่ตัวลงมาว่ะ
เฮ้ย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 
นี่
อย่าผมไม่มีอาวุธ
เฮ้ยมาเดี๋ยวกูตีนะกูตีเฮ้ย
ผมไม่เอาโอ้โหเหี้ยกูล่วงเลย
ตีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชิบหายระเบิด
ไม่รู้เป็นคนอย่างเงี้ย
บอกว่าตีนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกว่าบอกไง
ยังไง ไง
นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกไฟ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 ไอ้อะไร
ยังไง
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
อย่าแหลมเราสามัคคีกันดีกว่าแหลมเราสามัคคีกัน
โอเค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 
กูแต้มน้อย กูแต้มน้อยกูหาพวก
ยุ่งอ่
อะไร
กูแต้มน้อยกู
ะ
อะไรอะไร
หาพวก กูแต้มน้อยกูหาพวกแหลมจัดการ
เฮ้ย
ตีนะเออสวยสวย
เฮ้ยมันลุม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 
โอ้ย RPG มันมี RPG
เออเดี๋ยว
อุ้มหมอ
คว้าระเบิดไปแล้วเอ้ยระเบิดไอ้แหลมระเบิด เหี้ยระเบิดปักตูด
โอ้ยอาพีจี
ระเบิดปักตูด
เฮ้ยขอโทษขอโทษไอ้ม่วงพี่ขอโทษอ้าวมึง
อย่าลุกอย่าลุก
ไอ้
อย่าลุกลุกเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ โอ้ยโดนต่อย
เฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่อะไร
โอ้ยไปปู โอ้โห
เฮ้ย
ฆาตกรรมกันใต้บันไดแล้วล่าสุดเอื้อ
เฮ้ยพี่ลำก็นำแล้ว
เฮ้ย ไอ้จอมโจรเฮ้ย
จับเอ้ยโอ้ยเฮ้ยไหนบอกว่าจะรู้ไหมกล้วยวะ
ลงไปกล้วยลงไป
ลุมมัน
แอบก่อนกู
กล้วย
มึงหล่นน้ำกูทำไม
กูมีชุดเกาะละ
เฮ้ยกูโดดแล้ว ไล่กูโดดแล้ว
ไอพี่ก้องไอพี่ก้องใส่
มีชุดเกาะละ
ไปกล้วยลงไปกล้วยลงไปกล้วย
ชุดเกราะ พี่ก้องใส่
ไอ้
ลงไปกล้วย
ชุดเกราะ
อะไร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 ฮะฮะตี
ลงไปกล้วยลงไปกล้วย
ตี
กล้วยกู
ตีไอ้กล้วยตายไอ้กล้วยตาย
ตายแล้ว
เอาลุง
ไอ้กล้วยตายไอ้กล้วยตาย
ก็ลุงไปกล้วยก่อน
เอ้ยอะไรวะน่ะอะไรก้อง
เอา
แข็งแข็ง
ไอ้กล้วยตายแล้วไง
แข็ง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 ไป
เฮ้ยเราแข็งมา
ลุงมันลุง
ไอ้ ระเบิดระเบิดโอ้ยโอ้ยพี่ตายโอ้ยกูทะลุไปไหนแล้ววะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
กูทะลุไปไหน
ไอ้บ้า
ตีแหละ
ไอพี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องเจ็ดเจ็ดเจ็ดพี่ก้องเจ็ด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 
ตีแหละ เอาไอ้บางไปเอาไอ้บางไป
โอ้โห เจ็ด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 ไหมเจ็ดเจ็ด
เจ๊ไหนเจ๊ไหน
มันเกมโยนของใส่กันเหรอเกมเนี้ย
เอ อ
ทำไมไม่เห็นมีใครไปหวดกันเลยโยนของใส่กันอย่างเดียวเลยอะไรวะ
มาแล้วว่ะ โหนเชือกมารอบแล้ว
หมูไหนวะหมูเกิดไหนวะ
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอลองขอลองขอลองของไม้กันเดี๋ยวเพิ่งนะไอแดงไอแดงอย่าเพิ่งนะ
ไอ้นี่เปล่าไอ้มันสลับไอ้นี่
โอ้ยกูสาดเนียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครแอบจะมีคนแอบมันมีคนแอบ
อะไรเล่าโอ้ยอุตส่าห์เนียน ไม่แน่ไปเนี่ย ฮึบ
กูหลบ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 
มาเด้
เฮ้ยเรารับชมเรารับชมเรารับชม
มาเด้มาเด้
หลบ
เอาละเอาละ
เรารับชมไม่ยุ่งนะไม่ยุ่งนะไม่ยุ่งนะ
ใครลงมากูตี
เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร
เอาละเอาละเอาละ เอาละเฮ้ยไอ้มาร์คไอ้แรมมันแต้มนำเราสงบศึกไหม
เออวะ ได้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 
ไอ้เหลืองไอ้เหลืองจัดการไอ้เหลือง
ไปลงทางโน้นไปลงทางโน้น
เอ้าไม่ใช่ไอ้แรมเหรอเนี่ย ไม่ใช่ไอ้แรมเหรอลุงจัดการไอ้แรมก่อนไอ้กล้วยมันนำ ไอ้กล้วยมันนำ
เอ้ยเขาหาพวกไอ้ม่วงมันจะนำแล้วจะไกลม่วงกันเลยลุงไอ้เรารวมหัวกันดีกว่า
ไอ้กล้วยมันนำ
ใส่กูอ่ะ
จะปาใส่ไอ้ตรงนู้นจะปาใส่ตรงนู้น
จัดการจัดการจัดการ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้กล้วยมันนำไอ้อย่าไปใจ ไอ้กล้วย
นี่เนี่ย
ไม่โดนว่ะ
โอ้ โหตายอีกแล้ว
ของหมดของหมดลุงจัดการลุงฝากด้วย
ไอ้กล้วยไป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 
จัดการมันลุง
ไอ้กล้วย
เฮ้ยเห็นป่ะเขาหักหลังแล้วเขาหักหลังแล้วไอ้พวกมันหักหลัง
ผมจะปาใส่มันลุงมันโดนลุงผมจะปาใส่มันแต่มันโดนลุง
ไอ้พวกมันหักหลัง
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยเอาโดนโดน
เกมปาของพี่มันไม่ใช่เกมปาของ
ลุงเราค่อยมาหนึ่งหนึ่งกันลุงเราจัดการไอ้กล้วยก่อนเราจัดการไอ้กล้วยก่อนไอ้กล้วยเอาไอ้กล้วยก่อนเอาไอ้กล้วยก่อน เอาไอ้กล้วยก่อน เอาไอ้กล้วยก่อน ลุงมาลุงเราเก็บของแล้วมาหวดกันนะห้ามปานะเลือกอาวุธหนึ่งอย่าง แล้วเรามาหวดกันเอาละครับนี่คือการล้างแค้นนะครับพร้อมเริ่มยกที่หนึ่งแทดแทดแทดเฮ้ยเขาเล่นเชิงว่ะเขาเล่นเชิงว่ะเขาเล่นเชิงอัด อัด
อะไรวะเนี่ย พูดไปเยอะเลย
ไอ้โม่มันตามมาแล้ว
พูดซะเยอะเดินไปโดนตบล่วง ธนาคารเหรอ แน่ใจ
เหลือเข้าไปไอ้เหลือเข้าไปจะปากูเหรอ
มาเด้มาเด้
ไอ้เหลือเข้าไปไอ้เหลือเข้าไป
ลา
ขอโทษขอโทษไอ้พวกไอ้พวก
เอาเดี๋ยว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 เตะนะ เตะนะ มา โอ้ย
ด้วยครับ
โอ้ยแข็งแข็งแข็ง นี่แหละดาบซามูไรซามูไรซามูไร ลุงลุงใจเย็น
ไป
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ไปไปไป ไปนู่นเลย ลุงลุง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นม่วงม่วง
เฮ้ยมันมีตัวเนียนมันมีตัวเนียนมันมีตัวเนียน มีตัวเนียน นี่แหละ ดาบซามูไรดาบดาบดาบซามูไรดาบซามูไร อะไรลุง ลุงจะดวลเหรอลุงจะดวลเหรอใจเย็น เฮ้ยมันมีปืนอ่ะกูแอบก่อนละ กูแอบก่อน กูแอบก่อน
เมื่อกี้นายว่าอะไรนะ
กูแอบก่อนไม่มีอะไรลุง โอ้ย อย่าเอาไอ้บักมานี่แหละนี่แหละไปแล้วไปแล้วเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้พี่โหลอีกแล้ว
ได้ละ
อะไรอะ
เอา
อะไรอะ
อะไรอะไร
โอ้ยใครบอกห้ามปลา
ไอ้ปลามันโยนระเบิด
ใครโยนใครปลาของใส่ ใครปลาของใส่ สารรูปมา ไม่แหละสารรูปมาใคร
เอาเดี๋ยวเราของแล้วของที่มีอยู่มันยิงยังไงอะ
ยังไง
มีคนเนียนบนรถ
ยังไงโอ้โห ไอ้มันมีปืนมันมีปืนปืนคุณหลบรถก่อนไอ้บัสสงบศึกก่อนมันมีปืนออก
ไอ้โกงไอ้นี่โกง
ใครมันยิงปืนน้องใครมันเอาไอ้บัสโดนกล้วยฟัน
มึงตายมึงตายไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลืองมึงต้องตายไอ้เหลืองมึงต้องตาย
เอ้ย เอ้ย
จุก จุก
อ้วน
จุก
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
จุกเอา พัดลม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  พัดลมมีพัดลมแล้วโดนหัวเด้ง
มาดิมาดิ
แล้วโดนหัวเด้งหนึ่งหนึ่งอะ แล้วดูหัวลุงไอ้มาร์คพัดลมพัดลมอะไรก็ไม่รู้ลองดิ
โอ้ ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะคืออะไรคืออะไรคืออะไรไอ้พัดลม พัดลม มันมีประโยชน์อะไร
โคตรไร้ประโยชน์มันลมโว้
มันจะบินเมื่อกี้เนี่ย
เราไม่บินหรือเปล่า
แพ้เลยก็ลุงชนะไปแล้ว
เออมีอันดับด้วย
ที่สามมาโถยเซ็งมา
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม